สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้เราอยู่ที่สวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์เนาะ
แมนค่ะ
เนี่ยข้างหน้าฝั่งนี้ก็เป็นสาพลาสติกนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจอะไรเนี่ยเชฟก้อยก็มา
หาต้นไม้ใหญ่
มาช่วยกัน วันนี้เราจะมาหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นที่ที่นี่ก่อนนะครับที่สวนร่มเกล้าก่อน ว่ามีต้นไหนที่ใหญ่สุดเราก็เอาเตรียมละเตรียมตลับเมตรไปด้วย
อ่า
มาวัดกันนะครับว่า
วัดรอบต้น
หรือพี่ๆน้องๆพวกเราเห็นต้นไม้ไหนที่ใหญ่ที่สุดในมขนะครับ ก็แจ้งเข้ามานะใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับ เราจะ
คุณเป็นฝ่ายจับ
ตามไปวัดกันนะครับ
นี่แหละต้นนี้
ตามไปวัดขนาดของต้นไม้มานะครับ
แล้วก็แล้วก็
นะครับเส้นทางที่เราจะเดินไป
เรื่องข้างเลย โบอ่ะ
ต้นไม้มีเยอะแยะ
เนี่ย อันนี้อยู่
อันนี้ก็ถือว่ายังยังเล็กอยู่นะครับต้นยอป่า
แล้วก็สะพานขาวตอนนี้เขาปิดไงสะพานขาวแล้วก็
เราก็ไปเรื่อยๆเนี่ยมีอุโมงค์
ขึ้นตรงมุม
อุโมงค์ต้นไม้
ง่ายค่ะ
สำหรับด้านหลังนี่ก็เป็นผู้ร่วมชะตากรรม
แมน
ที่จะมาลุยหา
แล้วเราจะของติดจมูกแล้ว
ลุยหาต้นไม้กับพวกเรานะครับ
อืมเข้าในป่านี้แหละมันร้อนไงพี่ก้อยก็ปั่นในป่า
อืม
แล้วปั่นขึ้นไม่ไหวอยู่ดีแหละ
อืม
มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ต้นแรกเลยนี่
แล้ว
กุ้งกุ้งต้นนี้ก็ใหญ่นี่เจออะไร
ต้นอะไรต้นอลูมิไลท์
อ๋อ เอาละไปยืนดูที่กุ้ง
เอาตลับเมตรที่ว่ามา
โอ้ต้นนี้ใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแม่กุ้งเข้าไปก่อนว่าขนาดใหญ่ขนาดไหนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยนี่ต้นแรกครับที่เราเจอตอนนี้ยังไม่รู้ขนาดนะครับไม่รู้ขนาดมีโอ้แต่ว่าตรงดีเนาะ
ลอง
ตรงยาวขึ้นไปเลย
น่าจะสองคนโอบ
หืมสองคนโอบไป
สองคนโอบ
อืม
เพราะกุ้งได้แค่ครึ่งต้น
โอ้ ตัวนี้สูงใหญ่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเอาตลับเมตรมาวัดกันเนาะต้นแรก
แงนไปเจอ
เหงียนไปเจอตรงนี้เอาสายนั้นมาตรงนี้เอามาเราจะวัดแบบอ่าประมาณสูงจากพื้นดินนิดหน่อยเพราะมันจะปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาอันนี้เท่าไหร่ตามองไม่เห็นสองร้อยแปดสิบห้าสองร้อยแปดสิบห้าครับเพื่อนๆเซนเซนก็สองเมตรเกือบสามเมตรนะสองเมตรแปดสิบห้าเซนต้นแรกนะครับเดี๋ยวตามไปดูต้นต่อไป
สองร้อยแปดสิบห้านิ้วเหรอ เซน โอ้ตอนนี้เข้าป่าบวัดเด้อ
มาแม่โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
ใหญ่
ต้นนี้ใหญ่ครับใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้อีกอืม
อันนี้น่าจะนั่นกว่าแต่ว่าการวัดยากมีอุปสรรค
อืมอ่ะเราจับไว้ลองกะกะคร่าวๆดู
มันคือสิเก่งแค่
โอ้
อันยังคืออะไรบอลเหรอ <laughs>
นะ
จักสิเหรอเพื่อนเจออย่างบุเจอคุมทรัพย์หน้ายิ้มเชียว สามเมตรหรอมั้งอันนี้น่ะ เอาคุณทำอย่างนั้นเลยเหรอ
นะไม่ก็เหยียบเดี๋ยวเขาก็เด้งขึ้นมันเป็นต้นเนี่ยนะธรรมดา ก็เด้งขึ้น
ความพีชีพของลุงพาน
มานาน อันนี้ของเขาอันนี้มันเท่าไหร่ อันนี้ร้อยห้าสิบ
น่าจะสามอ่ะ
ก็สามเมตรกว่า
น่าจะ
เอาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเพราะว่า
เขาเข้า
เดี๋ยวเราจะเอาเชือกมารัดอีกที
เข้าลำบาก
ไม่สะดวกขึ้นตรงนี้ สามเมตรกว่าครับใหญ่กว่าต้นนั้นอีกหลายเท่า
ต้น ต้นนี้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆใหญ่เป็นร่มเงา
เออ ต้นเมื่อกี้ใหญ่มากครับประมาณสามเมตรกว่า เป็นต้นน่าจะเป็นต้นก้ามปูเนาะอันนี้ไปต้นก้ามปูแต่ต้นก่อนหน้าจะเป็นต้นไม้ยืมต้นนะครับเรายังไม่รู้ชื่อ
ใหญ่มาก
โอ้ข้างหน้าครับเพื่อนๆต้นนี้ใหญ่มากๆครับ ต้นนี้น่าจะสี่เมตรได้เหรอมั้งนี่
ใหญ่แล้วก็
ใหญ่มาก แต่เราไม่ได้ใส่ไม้ อ่านี่ครับต้นหนึ่งใหญ่มาก เป็นต้นก้ามปู ต้นเนี้ยก้อยเมาอยู่ใต้ใต้ต้นได้เลย
อุ้ยดินก้ามปู
ก้ามปู เดี๋ยวเรามาวัดกันครับว่าต้นนี้
เอาที่ส่องนกเขาไปแล้วเหรอ
ดึงออกหมดเลย เอาล่างๆเอาตรงใกล้ๆใกล้ๆตรงเขา โอ้เกือบหมดเลยเนี่ย เท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบครับต้นนี้
ต้นนี้ใหญ่
ต้นนี้ใหญ่สี่ร้อยห้าสิบก็สี่เมตรครึ่ง ต้นนี้สี่เมตรครึ่งครับ
อยู่อายุยืนนะเนี่ย
ใหญ่มาก
กอดเอาพลังพลังธรรมชาติก่อน
สี่เมตรครึ่ง
เป็นล้มเงา
อืม ต้นก้ามปูเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย มันขั้นขาไม่กี่บาทค่ะ
อืม เนี่ยใบก้ามปูที่หล่นเราไปทำปุ๋ยได้เนาะ
ใหญ่ก็ดูดิ
นั่นไม่ใช่ใหญ่ๆสุดในนี้เหรอ
เออดูเขาแผ่เด็ก
สี่เมตรห้าสิบครับเพื่อนๆเนี่ยดูข้างบน มาตอนกลางคืนนี่มาทำคลิป ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งต้น นี่มีต้นหนึ่งใกล้ข้างใน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูครับ ตามเข้าไป
เคยมาถ่ายเรา
อืมโอ้ต้นนี้เยอะเลยครับ นี่ก็เหมือนก้ามปูเหมือนกันไม่ใช่ใหญ่ๆกว่าเหรอ กุ้ง
ฮะ
ไม่ไม่ใหญ่กว่าเนาะเล็กกว่า
ไม่ไม่เล็กกว่า
อืม
ผอมกว่าแต่ว่าความการขยายกิ่งก้านสาขากว้าง
หอมกว่า
กว้างใหญ่
โอ้ ในนี้ก็มีต้นก้ามปูหลายต้นครับ
คือต้น มีนกด้วย
แต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่ก้ามปูแต่ว่าใหญ่มาก
คือสวนร่มเกล้า
อืม
แต่เรามาดูนี้แบบต้นไม้
โอ้ ตัวนี้สุดยอดเลย
จะวัดยังไงล่ะ
เดี๋ยวจะวัด เดี๋ยวนะครับดูก่อน
ลุงพันทองเสี่ยงตาย
น้ำน้ำ
กว่าจะได้คลิปนะคะ จะว่ายังไงล่ะไอ้ อันนี้ก็จะไม่ใช่ห้าเมตรติดูเขาอ้วนๆจัง
ใหญ่มาก
เหมือนเขาเป็นสองต้นไหมเนี่ย
โอ้มันหลายต้นเนาะ
เออ หรือเปล่า หรือว่าเขาฟอร์มเขาเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ ลุงพันทองกำลังวัด ดูแดดตรงนู้นดิ
ประประมาณ ประมาณสี่เมตรเจ็ดสิบ แต่เหมือนเขาเป็นหลายต้นติดกัน
อ๋อ เออ อ้วนกว่าต้นนั้น
เออ ประมาณสี่เมตรเจ็ดสิบ
แดดยังแรง ลุงพันทองเจออีกต้นหนึ่งละ อันนี้ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่
ใหญ่ มาดูใกล้ๆใหญ่มาก
คือในสวนร่มเกล้าเนี่ยต้นไม้ใหญ่เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ที่ชอบมาออกกำลัง
เอาเราช่วยจับนี่ไง
ฮะ
ช่วยจับดีกว่า
ที่เราที่พวกเราชอบมาเดินที่นี่เพราะว่าบางทีข้างนอกเนี่ยแดดจ้าแต่อยู่ในนี่ร่มรื่น แต่ข้อเสียก็คือ
เรา เราจับอย่างนั้นนะ
ยุงนะคะจะเยอะเพราะว่าเป็นป่า
โอเค
กำลังวัดค่ะเพื่อนๆ
เอาประมาณนั้นลงอีก
จุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะจบที่ กี่เมตรนะคะ กี่นิ้ว มาอีก มือไม่ว่างไง ปึ๊ด
ประมาณไหน
ลุงมาอีกได้ไหม
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอาเราปล่อยเลยของเรา สี่เมตรสามสิบ
เหรอ
ตัวนี้สี่เมตรสามสิบเอง
อ๋อ แต่ก็ใหญ่กว่าต้นข้างนอก
ฮะ
ใหญ่กว่าต้นแรกอะ
เออใช่ใช่ สี่เมตรสามสิบ อันนู้นก็คงเล็กกว่านะอันนี้ก็คงเล็กกว่าไป
อ่า เล็กกว่า
ไปหาที่ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ กิ่งไม้ทิ่ม
หมวกมาด้วย นู่นไกลๆนู่น ต้นนั้นต้นนั้นเร็วไปเร็ว ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นต้นองุ่นป่าเนาะกำลัง
องุ่นป่าผลไม้นานาประโยชน์
เอ่อ กำลังออกลูกเล็กๆนะครับ
มีเครืออีโค ใส่ส้มตำเลยค่ะเพื่อน
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เปรี้ยวๆ
ๆกินได้ค่ะ ออกเปรี้ยวใส่ส้มตำให้รสชาติเปรี้ยวค่ะ
ต้นไม้เยอะครับเยอะมากๆเลย
ลูกเล็กสุดอ่ะ
แต่ว่า
คือนิ่มพอไปผ่าแล้วมัน
ไม่ใช่ต้นไม้ที่ใหญ่นะขนาดอย่างมากก็
ข้างในโอ้
คนโอบได้ครับ
มันเสีย
ส่วนฝั่งนี้เป็นต้นยางนานะครับ
ผมสีเลยอ่ะ
มันจะออกขม
กำลังปลูกใหม่
น้ำจิ้มเนื้ออร่อยเลย
เหลืออีกสองลูกไม่รู้จะกิน
เนื้อแบบแน่นครีมมี่ ของป่าแค่ไปไกลกิน
อ๋อ
กินได้นะน่ะ
ลูกมะเดื่อครับ
มะเดื่อปล้องค่ะนี่ค่ะ
ไหนนะป้ายอ๋อป้ายเขาจะ
ฟิกัส ฮิสปิดานี่ชื่อ
ออกเสียงดีมากเลยเนาะ
<laughs> วง โม
ออกเสียงได้ดีมากเลย
โมลักซิ โอ้เสียสถาบันการศึกษาหมด
หัวฝรั่งมาเข้ามาชม
เอามา
ว่า
เรียงตาม
เวลามันหักแล้ว
มันตระกูลคือมันก็คืออะไร
นอกจากจะมีต้นไม้ใหญ่ๆให้ได้ร่มรื่น
มีจิ้ง
ก็มีจิ้งหรีดเนาะ
ร้องเพลงให้เราฟัง
อันนี้ไม่ใช่จิ้งหรีดจักจั่นนะ จักจั่น
เออจักจัน
จักจั่นแล้วก็มีกระแตเยอะครับมากมาย
บอกผิด
ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยถ้าเรา
แต่แต่ว่าเปลือกสวย
ถ้าเรามองดูนะครับเหมือนจะเล็กแต่ว่าเข้าไปโอบจริงๆ เออใหญ่นะครับใหญ่ต้นนี้ใหญ่มาก
ไม่ไม่
แต่ต้นต้นนี้น่าจะใหญ่กว่านะลองไปดูสิ
เกินเกินคนออก
เออเอาสองคนโอบกับก้อยดูสิก้อยไปก้อย ไปลองโอบดูสิสองคนโอบไหม
กุ้งโอ่งคนเดียวก็เต็ม
เกือบเกือบเต็ม
เออเกือบเต็มแล้วเนาะ
พี่ก้อยว่ากุ้งอ้วนเหรอ
ตอนนี้คนอ้วนเคียงกัน
พี่ก้อยว่ากุ้งตัวใหญ่เหรอไม่
อ่าสอง ไปขอบขอบของ
นี่ตรงนี้กำลัง
สะพานขาว ตอนนี้เราก็เดินมาอยู่ข้างสะพานขาวนะครับ เพื่อมาตามหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดแต่ยังไม่มีเนาะ ฝั่งนี้ไม่ไม่มีต้นไม้ใหญ่
มีต้นไม้
ต้นไม้เล็กๆนะครับ
มีมีต้นนั้นมีต้นนั้น
มีต้นมะเดื่อมะเดื่อใหญ่
มีต้นนั้น
จากดูขนาดก็
ดูดิ
โอ้ใหญ่อยู่นะ
นู่นน่ะ
เราต้องลงไปวัดไหมต้นมะเดื่อ
ลูก ลูกลูกดก
เออ
ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็พอ
ไปเพื่อนๆดูนะครับแต่เป็นสองต้นติดกันนะ
ใช่
น่าจะใหญ่อยู่ ดูจากกากาดูจากสายตาอ๋อไม่ไม่ได้ใหญ่ต้น เป็นสองต้นติดกัน น่าจะต้นหนึ่งประมาณสักสองเมตรได้ครับ
ไอ้กระรอกกระแต
อ่าสองเมตรเป็นต้นมะเดื่อต้นใหญ่ครับ จุดนี้ เป็นต้นมะเดื่อสองต้นติดกัน แต่ถ้าเป็นวัดเป็นสองต้นติดกันนี่ก็ใหญ่มาก ไอ้พวกเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตรครับเพื่อนๆต้นพวกเนี้ยสองเมตร
จากที่คุณลุงคำนวณด้วยระบบอัจฉริยะ
หลายต้นนะครับ โอ้ต้นนึงก็มีครับเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่
อันนั้นไม่ถึงสองหรอก
ไม่ได้ใหญ่เนาะแต่ว่าเขาเป็น ไม้ยืนต้นที่สวยนะตรงมากเลย นะ จะไม่เหมือนต้นก้ามปูนะครับ เยอะๆเนี่ยคนหาข้อมูลครับ ตอนนี้เราก็เดินมาทะลุสระพลาสติกแล้ว เนาะ ต้นไม้
อืม
ยังยังไม่เจออีกเนาะฝั่งนี้
อันนี้เป็นแบบกว้าง
ทางนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่ ก็จะมีต้นนู้นแหละ
ๆต้นนู้นสวย
ต้นนู้นสวย
ฟอร์มสวย
ฟอร์มสวยแต่ว่าจะขนาดใหญ่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตามไปวัดกัน มาแล้วครับเพื่อนๆ ต้นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาวัดดูขนาดกันครับ ว่าได้กี่เมตร อ่าแล้วเจอต้นใหญ่ๆต้นหนึ่ง ตอนนี้เชฟก้อยกับแม่กุ้งกำลังวัดนะครับว่าต้นนี้ มีขนาดเท่าไหร่
ล่าวสุดล่าว
เดี๋ยวนะรอช่างภาพก่อน
โอ้มันเกินยี่สิบเลยนะ
ตลับเมตรนี้ห้าเมตรนะครับ
ก็คือสุดตลับเมตร
สุดตลับเมตรห้าเมตร
แล้วก็ยังเหลือพื้นที่
อืม
ประมาณ
อีกฟุตหนึ่งเนาะ
ใช่
ห้าเมตรสามสิบได้
ใช่
ต้นนี้นะครับห้าเมตรสามสิบ
สุดนะเจ๊
ในในในนี้ก็จะเป็นต้นนี้ใหญ่สุดเนาะ เออสมกับแม่กุ้งบอกว่ามันสวยจริงๆอ่านะครับ แต่ว่าสาขาเขาไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าตัวต้นเขาใหญ่
แต่ฟอร์มเขาสวย เขาปล่อยแล้วด้วย
ห้าเมตร
สี่สิบ
สามสิบนะครับต้นนี้
สี่สิบพี่ก้อยว่าสี่สิบ
ห้าเมตรสี่สิบครับ
ผ่านการคำนวณ
ตอนนี้เราก็ยังเดินตามหาต้นไม้ที่ ใหญ่ที่สุดนะครับที่อยู่ในสวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับอยู่ด้านใน จากดูกาด้วยสายตาน่าจะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นต้นต้นก้ามปูเนาะ ต้นก้ามปูครับ เป็นต้นก้ามปูซะส่วนมาก นี่ครับเพื่อนๆพามาชมบรรยากาศด้านใน นะต้นฉนวน ต้นก้ามปูฝั่งนู้นครับ เข้าไปลึกมากก็ไม่ได้นะครับกลัว กลัวงูครับ ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นต้นฉนวนแบนๆ แต่ว่าถือว่าเขาไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะครับ เป็นสองสามต้นติดกัน อ่านี่ครับ ส่วนขอบด้านในนี้ก็จะมี มี ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้นะครับ แต่ว่าเราจะมาวัดแค่ขนาดอย่างเดียว ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำครับ ข้างล่าง ครับมี มีนกมีกระรอกกระแตเยอะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกัน นะครับเพื่อนๆป่าใหญ่ๆของชาวมข ต้นโพโอบอยู่นะครับเป็นลายสวยงาม ครับเพื่อนๆลายสวยงามมากๆ นะครับเพื่อนๆภารกิจตามหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดใน สวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์กันครับ ตอนนี้เราแยกย้ายออกเป็นสาม สามกลุ่มนะครับ เดินหาส่วนเชฟก้อยกลัว กลัวมดแดงไม่เข้ามานะครับ โอ้ อันนี้ก็ต้นใหญ่มากเลยนะมองไกลๆนึกว่าจะเล็กๆนะครับ ข้างในนี่ก็เป็นร่องน้ำ
รอยจักรยาน
เออร่องน้ำ
แสดงว่ามีคนปั่นจักรยานมา
อืม เหมือนมาทำไว้เลยเนาะ เหมือนมาทำร่องน้ำไว้เลย ภารกิจ หุยเพื่อนๆมดแดง
ต้นนั้นก็เหมือนจะใหญ่แต่ว่าไม่น่าจะใหญ่เท่าที่เราวัด
อืม ใช่ครับเล็กกว่า
ไม่พอ
แต่ก็ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นใน สวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์นะครับ
เราไม่ไม่เจอไม้นอนต้นเราก็เจอไม้ยืนต้น
มี มีอายุ หลายหลายสิบปีครับ หลายสิบปีมากๆฝั่งข้างหน้าก็เป็นร่องน้ำแล้วก็มีเถาวัลย์นะครับ จุดนั้นน่าจะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆเนาะ
เห็นไหม
เข้าไปจริงๆอาจจะเจองู
อนาคอนดา
งูหรือว่าพวกสัตว์เลื้อยคลาน
ใช้จินตนาการไป
เช่นอะไรล่ะ สัตว์เลื้อยคลานมันมีอะไรจิ้งหรีดเหรอไม่ใช่เนาะกิ้งกือ กิ้งกือ
จิ้งเหลน
จิ้งเหลน
กระปอม
กระปอมยักษ์
นะ
เขียวชอุ่มครับช่วงฝนตก แต่ก็จะมียุงตัวใหญ่เยอะนิดนึงนะครับ ในสวนร่มเกล้า อันนี้มาทะลุรอบที่สองแล้วนะครับ อันนั้นเชฟก้อยนะครับซึ่งไปหา ต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นเป็นไงก้อยฝั่งนู้นมีไหมต้นไม้ใหญ่ ไม่มีเนาะ สงสัยภารกิจจะจบสิ้นเดี๋ยวภารกิจ ครบรอบนี้เราก็จะกลับแล้ว
ไม่มีไม้ใหญ่ แต่มีไม้ราคา แต่มีไม้ต้นพญารากหอมเพื่อนเพื่อน ใครอยากได้กิโลเป็นแสนชนะ
เดี๋ยววันหลังมาทำคลิป พญารากหอมนะครับครับสวัสดีเพื่อนๆตอนนี้เราครบรอบเลยเนาะ
ใช่ใช่
ครบรอบที่เดินหาต้นไม้ที่
ที่ใหญ่
ที่ใหญ่ที่สุดในสวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์ซึ่งจะไปเปรียบเทียบกับจุดอื่นๆในในในมขวิทยาลัยขอนแก่นว่า
ใช่ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ต้นไหนจะใหญ่ที่สุดเนาะ
ใช่ ตอนนี้ที่เจอใหญ่สุดก็
อืม เนี่ยต้นนี้ครับ
ห้าเมตรค่ะเพื่อนห้าเมตรกว่าค่ะเพื่อนๆ
ห้าเมตร ห้าเมตรสี่สิบครับอืมซึ่งตอนแรกเราก็ตื่นตาตื่นใจกับต้นไม้ที่อยู่ในป่าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ แต่พอวัดด้วยอันนี้ก็
ก็มีหลายต้น อืม
พบว่า
ก็รู้ขนาดจริง
ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรชำชาเหรอ
ต้นชำฉาต้นก้ามปูครับ
ต้นชำฉาใช่
ส่วนมากต้นที่ใหญ่ก็จะเป็นต้นชำฉาเนาะทั้งนั้นเลย
ใช่
แล้วก็มีต้นต้นมะเดื่อ
มา